ยืนยันด้วยชีวิตว่าไม่เคยเห็น keyword ค่ะ เรื่องการสละสิทธิ์ของเอมก็แล้วกันค่ะ
แสดงว่าเอมไม่ตัดสินใจไม่สละสิทธิ์เองแน่นอนต้องให้กองเป็นคนพูดอย่างนั้นใช่ไหมเอม
ค่ะเพราะ
เราได้แจ้งกับทางกองก่อนไหมครับว่าเราดูแลน้อง
อ่ะเอาไหนก่อนอันนี้อ่ะ
เราได้แจ้งกับทางกองก่อนไหมครับว่าเราดูแลน้อง
เราไม่ได้ดูแลน้อง เราเป็นคนดูคิวและขายงานให้น้อง เวลามีใครติดต่อมาเราก็จะเช็คว่าเฮ้ยมันมีงานนี้นะ หรือเจ้างานนี้ไปยูจะรับไหมอะไรไหม เราไม่ได้เป็นคนดูแล เราเป็นคนขายงานให้น้อง ครับผม
เราได้แจ้งทางกอง
ในฐานะคนขายงานให้น้องและดูคิวให้น้องครับผม
คือข้อมูลทั้งหมดเนี่ยได้บอกกองก่อนไหม
สถานะนี้เราได้บอกกองก่อนไหมว่าเราดูแลน้องเรื่องอะไร
อ่าฮะในสถานะนี้ครับผมเราไม่ได้แจ้งกองครับผม
คือเจตนาที่เราไม่ได้บอกเพราะว่าต้องการที่อาจจะต้องการปกปิดหรือเปล่าหรือเราอาจจะเห็นว่ามันอาจจะไม่ได้เป็นอะไรก็ได้หรือเปล่า
อุ้ยถ้าปกปิดจริงๆนะไม่ใส่เบอร์หรอก แล้วเนียนกว่านี้ด้วย ไม่เดินไปหาให้เรื่องเกิดอุ้ยขนาดนี้ดังข้ามคืนผู้จัดการผีผลักซึ่งแบบเอ้า ถ้าจะปกปิดจริงๆนะเรื่องวันนี้ไม่เกิดแน่นอน
ตัวเชเอมคะลูกเห็นบอกว่าตอนที่เราแจ้งกับกองประกวดเราแจ้งว่าเราไม่มีผู้จัดการไม่มีคนดูแล
ใช่ค่ะ ตอนนั้นเอมไม่มีผู้จัดการแล้วก็ไม่มีคนดูแลค่ะก็ฐานะเนี้ยค่ะ ก็อย่างที่บอกว่าพี่เคนเป็นโบรกเกอร์และในส่วนของสัญญานั้นเอมกับพี่เคนไม่ได้มีสัญญาต่อกันค่ะ
คือยืนยันว่าพี่เคนไม่ได้เป็นผู้จัดการส่วนตัวของเราเป็นแค่โบรกเกอร์หางานเท่านั้น
ใช่ค่ะ มันก็อาจจะมีความคลุมเครือของ definition เล็กน้อย เพราะว่าหลายคนรวบความหมายเข้าด้วยกัน เนื่องจากถ้าเราไม่อยู่ในแวดวงบันเทิงอะค่ะ มันยากที่เราจะพูดได้ว่าใครทำหน้าที่อะไร เพราะบางอันมันก็ทับซ้อนกัน แต่ด้วยความที่เราเคยชินนะคะ เราสามารถดูได้หน้างาน แล้วเราก็สามารถแยกแยะออกมาได้ ซึ่งเอ็มต้องขอโทษจริงๆนะคะ ในความผิดพลาดด้านการสื่อสาร ที่เอ็มพยายามจะอธิบายให้มันรวดเร็วแล้วก็ง่าย เพราะว่าตอนนั้นเรากำลังจะได้พบกับคุณปุ้ยแล้ว
เคนเข้ามาดูแลเองตั้งแต่เมื่อไหร่คะทางคุณบอกว่า2 ปีกว่าแล้ว
รู้จักกับน้องมา2 ปีกว่าครับผม
ค่ะ
เห็นว่าตอนที่น้องเข้ามาประกวดวันที่สมัคร เห็นว่ามีพี่เลี้ยงอีกคนหนึ่งที่จะส่งแต่ว่าพอถึงวันจริงก็คือโดนเทจริงไหมครับ
จริงค่ะ
เนื่องจากเหตุผลอะไร
เหตุผลอะไรครับเขาถึงเทเราในวันที่ต้องมา ลงทะเบียนสมัครอะไรอย่างเงี้ย
คือตอนแรกที่เอมจะลงอะค่ะ บอกตรงๆเลยนะคะว่าไม่ได้คิดถึงมงกุฎมากมายนัก เพราะว่ามันเป็นครั้งแรก และเรามาด้วยความที่เรารู้สึกว่าเราอยากจะลองสิ่งที่มันแตกต่าง ซึ่งคนคนนั้นนะคะเขาก็ไม่ได้มีประสบการณ์ในการส่งนางงามหรือเวทีนางงามมาก่อนเลย คือใหม่เหมือนกัน แล้วพอถึงจุดที่เราเริ่มมีการสัมภาษณ์ เราเริ่มต้องออกสื่อเยอะ เขาก็กลายเป็นไม่สามารถ ทำงานเหล่านี้ได้ก็คือนอกจากไม่มีความรู้อะค่ะเขาก็เริ่มไม่ enjoy กับมันนั่นก็เป็นเหตุผลที่เราคุยกันว่าเออถ้าไม่ไหวจริงๆอะถ้างั้นเราส่งตัวเองต่อดีกว่าเพราะว่ามันเป็นงานที่ต้องทำด้วย passion ระดับหนึ่งแล้วอีกอย่างคือเราชอบแล้วและแนวทางที่ร่วมกันนะคะคือแนวทางที่มันเข้าใจร่วมกันอะมันสำคัญกว่าการ support ด้านอื่นๆค่ะ
เอ็มในประเด็นข้อสงสัยว่าพี่เคนเอาข้อมูลในกอง
ในกอง
มาบอกเรา
ต่างๆมาบอกเรากลยุทธ์ต่างๆของกองมาบอกเรา
เออ
มันเขามาบอกเราจริงๆไหมคะ
มัน
ยกตัวอย่างเช่นอะไรเหรอคะ
อาจจะเป็นคำถาม
อาจจะ
อย่างเช่น
keyword ต่างๆที่จะทำให้เราแบบ
การ ดึงไปให้นักข่าวสัมภาษณ์อะไรอย่างเงี้ย
ได้เตรียมตัว
งั้นเอ็มขอตอบเรื่อง keyword ก่อนนะคะ คือเอ็มไม่เคยเห็นค่ะ และยืนยันด้วยชีวิตว่าไม่เคยเห็น keyword ค่ะ
นับตั้งแต่วันที่เราก้าวมาเข้ามาสมัครพี่เคนได้แนะนำหรือพูดอะไรกับเราบ้างครับ
ก็ไม่นะคะ ไม่ได้พูดอะไรเป็นพิเศษเลย เพราะว่าเราไม่ได้คุยกันเรื่องชีวิตส่วนตัวอยู่แล้ว อย่างที่บอกว่าเป็นโบรกเกอร์ เมื่อก่อนเนี่ยก็ไม่ได้สนิทกันขนาดนี้ด้วย เพราะว่าเอมกับพี่เคนก็คือระหว่างที่รู้จักกันนะเอมอยู่ต่างประเทศค่อนข้างเยอะ ทุกคนก็จะเห็นอยู่แล้ว เวลากลับไทยเนี่ยก็หางานให้บ้าง แต่ก็ไม่ได้หมายความว่าหาแล้วได้ทำถูกไหมคะ
เอมคะแล้วเวลาตอนที่อยู่ในกองเราได้มีการพูดคุยกับพี่เคนไหมคะ หมายความว่าแบบได้มีการมาแนะนำแนวทางในการประกวดเพื่อแบบอะไรอย่างเงี้ย
อืม ก็ไม่มีนะคะ อันดับหนึ่งก็คือ
เพราะว่าคนมองว่ามันไม่แฟร์อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ถ้าจริงๆอะค่ะหมายความว่าคนที่รู้จักคนในกองมาก่อนอะแม้ว่าขอคำแนะนำเล็กน้อยอะมันก็ต้องเข้าข่ายเดียวกันถูกไหมคะ
เหมือนอีกฝ่ายหนึ่งเขาก็บอกว่าเหมือนเขาเห็นพฤติกรรมบางอย่างที่ดูสนิทสนมกันเป็น
เกิน
เกินไป
พิเศษอะไรอย่างเงี้ยมันก็เลยเป็นที่มาของการ
ไป
ขออนุญาตถามได้ไหมคะว่าคือช่วงไหน
ในกองอะไรอย่างเงี้ย
ในกองอะครับ
แล้ว
เราเห็น
ระหว่าง
ช่วงไหนในกองอะคะเพราะ
ว่าเป็นแบบ
ช่วงแบบเก็บตัวช่วงที่ไป
ว่า
ช่วงหัวหิน
หัวหินอะไรเงี้ย
ค่ะ
ช่วงที่ไปหัวหินนะคะ
ใช่
นักข่าวใช่ไหมคะ
อ่า
อันดับหนึ่งเอ็มขอบอกก่อนนะคะว่าเอ็มคุยกับทุกคนในกองด้วยความเป็นมิตร
อือหือ
เอ็มอยู่กับทุกคนมีความสุขแล้วก็สนุกมากๆซึ่งสิ่งนี้มันไม่ใช่เราทำเพื่อคะแนนนะคะ แล้วที่หัวหินนะคะ พี่ๆทุกคนที่อยู่ตรงนี้ครึ่งหนึ่งก็คงเคยพบเอมมาก่อนแล้ว เอมขอถามว่าวันนั้นนะคะเป็นพี่ๆที่อยากคุยกับเอมหรือเป็นเอมที่เดินเข้าไปหาพี่ๆให้สัมภาษณ์คะ เอมถูกคนพาไปหน้า backdrop และก็ไม่ได้มีใครอยู่กับเอมในตอนนั้น แล้วทุกคำถามที่พี่ๆถามเอมมีเวลาประมวลผลเท่ากับคำตอบในรอบออดิชั่นและทุกสัมภาษณ์สดเอมก็ไม่เคยชะงักอาจจะมีพูดผิดบ้างแต่ว่าเอมไม่เคยที่จะหยุดคิดนานเกินไปและสามารถถามกรรมการทุกคนได้ รวมทั้งผู้ใหญ่ของกองซึ่งรวมกันแล้ว17ท่านเป็นกรรมการผู้ทรงเกียรติว่าวันนั้นเขาส่งคำตอบให้เอมหรือไม่ค่ะขอให้กรรมการทุกท่านเป็นพยานให้เอมด้วยค่ะ เรื่องการสละสิทธิ์ของเอมก็แล้วกันค่ะ
แสดงว่าเอมไม่ตัดสินใจไม่สละสิทธิ์เองแน่นอนต้องให้กองเป็นคนพูดอย่างนั้นใช่ไหมเธอ
แต่ทางน้องก็
ค่ะเพราะถือว่าตอนนี้เขาได้รับทราบแล้วค่ะว่ามันเกิดอะไรขึ้นที่สำคัญคือไม่ใช่แค่กองเอมมาอยู่ตรงนี้ได้ด้วย ความรักความชอบของหลายๆคน เพราะฉะนั้นเอมจะอยู่ตรงนี้ต่อได้ มันไม่ใช่แค่กองหรือเอม แต่ประชาชนทุกคนต้องรู้ค่ะว่ามันเกิดอะไรขึ้น และเรื่องบางเรื่องถ้าสังคมอยากตัดสิน เอมก็จะขอให้เป็นไปตามการตัดสินของสังคม เพราะว่าบางทีอะค่ะ เอมอยากให้คนในอนาคตมองย้อนกลับมา แล้วเป็นผู้ตัดสินความชอบธรรมให้เอมเองดีกว่า
แต่ทางกองก็โยนมาเหมือนกันว่าให้เราเป็นคนแสดงสปิริตในการไปสละสิทธิ์ แต่เราก็บอกให้ทางกองเป็นคนพูด
คือเขามี deadline คือเมื่อวานนี้
ใช่แล้วพอเรื่องมันเป็นอย่างนี้ค่ะมันจะยังไง
เอมขอแจ้งเรื่องหนึ่งนะคะ ว่าปัญหาสุขภาพที่เกิดขึ้นจากการใช้สายตาหนัก หรือว่าจากการอะไรก็ตามที่เกิดขึ้น มันทำให้เอมพิมพ์เป็นจดหมายไปแล้ว และต้องส่งให้กองด้วย แต่ว่าเบื้องต้นเขาขอจดหมายพร้อมกับใบรับรองแพทย์ ซึ่งตอนหลังเปลี่ยนเป็นจดหมายที่ไม่มีใบรับรองแพทย์ ดังนั้นเอมไม่แน่ใจว่าหากหลักฐานทางการแพทย์ของเอมไม่ได้รับการเปิดเผย ใบสละสิทธิ์ของเอมหรือแม้แต่เหตุผลของเอมอะค่ะมันก็จะกลายเป็นหลักฐานเลื่อนลอยเท่านั้น เอมจึงตัดสินใจที่จะไม่ส่งจดหมายไปเมื่อวานนี้ค่ะ
เท่ากับว่าวันนี้เรายืนยันว่าเราจะไม่สละสิทธิ์เองถูกไหมคะ แล้วเรามองในเรื่องของเส้นทางประกวดยังไงบ้างเพราะว่ามันเกิดดราม่าใหญ่โตขนาดนี้แล้ว
การทำงานกับกองจะตะขิดตะขวงใจกันไหมจะมี
ค่ะ
คือเรายังสามารถเข้ากองไปเก็บตัวไปทำกิจกรรมกับเพื่อนได้ไหม
ปัญหาไหม
ก็ต้องบอกว่าที่ผ่านมาเอมไม่ได้รับการติดต่อจากกองในเรื่องของการทำกิจกรรมนะคะ คือเอมไม่ทราบว่าเพื่อนไปไหน เอมไม่ทราบว่าเขาทำอะไรกัน แล้วเขาก็ไม่ได้อนุญาตให้เอมเข้าไปในกอง สิ่งที่เขาติดต่อทั้งหมดมีแค่เรื่องใบสละสิทธิ์เท่านั้น แต่ความจริงเอมก็พร้อมที่จะกลับเข้าไปในกองแล้วก็ทำกิจกรรมเสมอ แล้วต่อมาก็คือเรื่องการอยู่ในกองหรือเรื่องการตัดสิทธิ์นะคะ เอมคิดว่าในเมื่อเราขอให้เป็นวิจารณญาณของกองแล้วอ่ะหนูก็จะน้อมรับทุกอย่างที่ผู้ใหญ่เป็นผู้ตัดสินใจ แต่ถ้าให้เอมพูดอะไรสักอย่างค่ะ เอมก็จะขอที่จะไม่สละสิทธิ์ด้วยตัวเอง เพราะว่ามันเป็นสิ่งสุดท้ายค่ะ ที่เอมรู้สึกว่ามันชอบธรรมกับเอมในตอนนี้
เอ็มมองว่าสิ่งที่กองทำอยู่ตอนนี้มันกลายเป็นการบีบให้เราสละ
ค่ะ
ออกโดย
สิทธิ์ปะคะ อืม
เอมคิดว่ามันคือความเข้าใจผิดค่ะ
อัตโนมัติไหมคะ
ซึ่งก็หวังว่าทุกอย่างมันจะคลี่คลายลงหลังจากการสัมภาษณ์ครั้งนี้ค่ะ
ถ้าสมมุติเขายังตัดสิทธิ์ให้เราถูกสละสิทธิ์ออกเอมรู้สึกว่าเราไม่ได้รับความยุติธรรม
ในสัญ ออกเราก็ต้อง
เอมคิดว่าคำว่าสละเอมต้องเป็นคนพูดเองนะคะ เพราะว่าสิทธิ์ครึ่งหนึ่งอยู่กับเอม สิทธิ์ครึ่งหนึ่งอยู่กับเขา ถ้าเราสละให้เขาไป 100% เราก็เหลือศูนย์ แต่ถ้าเขาตัดของเรา เราก็เหลือศูนย์เหมือนกัน เพราะฉะนั้นนะคะ เขาคงบีบให้เราสละไม่ได้ หรือเขาให้เราสละไม่ได้ เอมคิดว่าจุดเนี้ยผู้ใหญ่จะตัดสินใจอย่างไรกับสิทธิ์ของเอม ขอให้มาจากทางฝั่งผู้ใหญ่ค่ะ
แต่ทางฝั่งผู้ใหญ่เขาก็ให้เราสลัดเองแล้วปีหน้าค่อยมาใหม่
ก็ไม่เป็นไรค่ะ เพราะว่าบอกอย่างที่บอกว่าสละเองก็ได้ แต่ทางอื่นก็มีค่ะ
แต่เรายืนยันใช่ไหมคะว่าวัน final เรายังจะไปเดินกับเพื่อน
อันนี้ต้องแล้วแต่ความกรุณาของกองค่ะว่าจะให้พื้นที่กับเอมไหม เพราะอย่างที่บอกว่าเอมไม่ต้องการผ่านเข้ารอบ เอมไม่ต้องการตอบคำถาม ที่สำคัญคือเอมไม่เคยต้องการเป็นผู้ชนะ อยู่แล้วตั้งแต่ต้น เอมมองว่าการชนะที่แท้จริงในการประกวดอะค่ะมันคือการได้ทำอะไร ที่เราต้องการทำจริงๆเพื่อสังคม และมันคือการทำเต็มที่ ถ้าเราได้เดิน final วันนั้น มันก็คือเราชนะไปแล้ว เพราะฉะนั้นการที่ไปเดินวันนั้นนะคะ มันคือจุดสิ้นสุดการเดินทางทั้งหมดของเอมค่ะ